ต่อไปเราก็จะไป อุดรเนาะ อันนี้คือเปิดคลิปนะเนี่ย เพราะว่าเช็คอินเสร็จแล้ว แต่ว่า ขี้เกียจเช็คอิน นี่นะคะเติมพลังนะฮะ อร่อยไหมฮะ ไม่ <laughs> พูดไม่จานะคะกลัวโควิดกระเด็นเข้าหน้า <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูอะไรนะ หินสามวาฬเลยปะ
แต่ว่า
ตอนแรกอะคือไม่ได้ไอ้นี่เว้ย ไม่ได้ดูพวกรีวิวมาก่อน พอไปดูโหพวกก็ต้องปีนเหมือนกันนี่หว่า <laughs> แต่ดูชุดนะคะ <laughs> ชุดพร้อมปีนมาก อร่อยแหละ เจอกันที่นู่นเนาะ บ๊ายบาย
นี่นะคะเราก็มาถึงกันแล้วที่สนามบินอุดรธานีนี่ก็คือรถของเราฮะ อ่ะเปิดคลิปหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะนะคะคุณค่ะ คุณขับค่ะคุณขับ วิธีเน็ตไอดอลค่ะเคยเห็นไหมคะ
พี่คะเรากำลังจะไปไหนกันคะ
เรากำลังจะไปหินสามวานะคะ
ขอดังๆเลยนะคะ
หินสามวานะคะ
หินสามวาฬมีอะไรดีบ้างคะ
นั่นสิคะเราไม่เคยไปนะคะเราก็ไปหาครั้งแรก เราก็ต้องไปดูนะคะว่ามันคือยังไงเป็นยังไง
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะว่าหินสามวาฬเป็นยังไงเดี๋ยวต้องตามเลย
อ่าใช่ใช่
เห็นเขาบอกว่าต้องขึ้นรถ
ขึ้นรถกระบะไปค่ะ
อะไรนะ ขึ้นรถกระบะไปโห
เพราะทางแคบ
โอเคเราดูนะคะป้าจะตุยหรือไม่ตุยนะ แต่ถามว่า
แกงเพื่อนนะคะแกง
สนุก ถามว่าสนุกไหมคะ โอเค สนุกมากเลยค่ะอยากถามว่าอันนี้ทริปนี้สนุกไหมคะ อ่า โอเคค่ะ สนุกไหมคะ อะไรนะ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
เวียนหัวไหมคะ <laughs> นี่นะคะ
ยัง
มือนะคะคอยจับกระเป๋าอยู่ตลอด
นี่ก็เป็นอาหารมื้อแรกของเราตั้งแต่มาถึงอุดรเลยนะคะโอ้โหน่ากินมากไก่ตัวใหญ่โอ้โหป้าตำส้มตำหน่วมมากขอบอกว่าอร่อยมากร้านนี้ต้องไปชิมกันนะครับคือรสชาติมันดีมากแม่มันอร่อยมากทุกอย่างเลยจริงๆ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่จุดจองรถนะคะ ซึ่ง คันหนึ่งเท่าไหร่นะ500นั่งได้ประมาณ10คนนะคะ ตอนนี้คนเยอะมาก นี่นะคะ ให้ดูบรรยากาศ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เราก็อยู่ที่
ภูสิงห์เนาะทำไมเราต้องย่อล่ะคะทำไมแบบอย่างนี้เลยคะยังไงคะไม่ถึงอ๋อ
นี่นะคะ เรารอคิวประมาณ 23 คิวนะคะ กว่าจะได้ขึ้น ซึ่งวันนี้เราก็มาเจอกรุ๊ปทัวร์ค่ะเนี่ย แก๊งหมวกเลยนะคะ ดูสิ
หมวกส้มเหลืองเขียวแดงค่ะชมพูค่ะ
ดิ หมวกเหลืองหมวกชมพู หมวกแดง นี่มีหมวกแดง
สีรุ้ง
สี ไม่เป็นไรค่ะเราไม่มีหมวก <laughs> เราก็ต้องเป็นผู้อะไรนะ รอคิวต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนขึ้นกระบะว่าเป็นยังไง พี่ทันของเรามาแล้ว ไปแล้ว หกค่ะ หกครับ เธอมานั่งตรงกลางได้ไหมฉันจะ ถือนี่ เออ มันต้องอยู่ข้างหน้าดิเว้ย ปรากฏมือถือหล่นว่ะ นี่นะคะ โอ้โห ไม่ห้ามหรอก ไม่เห็นครบเลยอ่ะ เอ้ทุกคน นี่ค่ะ เราเดินขึ้นมา2 กิโลอะ <laughs> เดินด้วยรถค่ะ
พูด นี่ยังไม่ถึงไหนเลยนะคะ
เดินด้วยรถนะคะ
นี่ก็เหนื่อยเลยนะคะ
เนี่ยค่ะสวยมาก
สวยมากเลย
รู้สึกยังไงคะ อะไรไหนไหนอาการเป็นยังไงคะ ไม่ต้องเข้าไหมล่ะ
ไขว่คว้า ความสุขความสดใส ขอเพียงมีใคร
แบ่งปันรอยยิ้ม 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 แบ่งปันรอยยิ้ม